สวัสดีลูกค้าร้านส่องรถสวยทุกท่าน วันนี้อยู่กับผมส่องรถสวย วันนี้เราจะมานำเสนอขายรถขุดเล็ก รุ่นยอดนิยมและราคาไม่แพง ท่านใดที่มองหารถขุดเล็ก ราคาไม่แพง และเป็นรุ่นยอดนิยม คันนี้บอกได้เลยว่าลูกค้าทุกท่านไม่ควรพลาด เพราะอาจจะเสียดายทีหลังนะครับผม คันนี้ก็ยี่ห้อของเขาเลยก็คือ KOMATSU PC 30 รุ่น 6 นั่นเอง คันนี้บอกได้เลยว่าได้รับความนิยมก็เป็นอันดับต้นๆของประเทศไทยเลยก็ว่าได้นะครับผม วิดีโอตัวนี้ผมทำการเทสทดลองขับให้ท่านลูกค้าทุกท่านได้รับชมถึงประสิทธิภาพของรถขุดคันนี้ อันนี้ก็เป็นการสวิงให้ดูถึงความไวของรถขุดคันนี้ สีของเขาก็เป็นสีเดิมๆเลยคือสีเหลือง อันนี้ก็เป็นการยกตัวให้ดู คันนี้ก็แรงใช้ได้เลยนะครับผม บุงกีก็เป็นบุงกีเดิมๆ ฟันสีซีก บูมอาร์มสวยเลย ช่วงล่างคันนี้เป็นช่วงล่างโซ่แท็กเหล็ก โซ่แท็กเหล็ก อันนี้สภาพก็ 8-90% เลยก็ว่าได้ พร้อมลุยงานได้เลย ใบมีดด้านหน้า สวยๆเลยนะครับผม ทรงของเขาก็จะเป็นทรงเหลี่ยมๆ ซึ่งให้ความแข็งแรงทนทาน control จะอยู่ทางด้านหน้านะครับ แล้วก็หลังคามีมาให้พร้อมไว้สำหรับบังแดด เครื่องยนต์ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ขนาด 3 สูบ ปั๊มก็เป็นปั๊มเดิมๆ ติดมากับตัวรถเลยนะครับผม การเดินการอะไรก็ยังคล่องตัวอยู่ ท่านใดที่สนใจรถขุดเล็กอยู่คันนี้ไม่ควรพลาดนะครับผม สำหรับท่านใดที่อยากจะดูรูปภาพเพิ่มเติมเราแปะไว้ให้ดูที่ท้ายคลิปนี้แล้วนะครับ ก็จะมีรูปบริเวณรอบๆคัน แล้วก็จะมีรูปเครื่องยนต์ให้ลูกค้าทุกท่านได้รับชม ก็ติดตามกันได้ที่ท้ายคลิปเลย อันนี้ก็เป็นการยกตัวให้ลูกค้าทุกท่านได้รับชมนะครับ คันนี้พร้อมใช้งานเลยนะครับผม ท่านใดที่ต้องการรถขุดสามารถโทรเข้ามาติดต่อได้เลยที่เบอร์ 0874868293 0874868293 คันนี้เสนอขายอยู่ที่ราคา 199,000 บาท 199,000 บาท ท่านใดสนใจรีบจับจองด่วน และท่านจะไม่พลาดรถขุดราคาถูก ยี่ห้อ KOMATSU PC 30 รุ่น 6 คันนี้ ท่านใดที่ดูคลิปนี้แล้วชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ร้านส่องรถสวยด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ